ตอนนี้ก็อยู่ในรายการเบียร์ว่าใช่เนมว่าชอบครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่
ครับ
นี่แต่วันนี้ไม่มีสาวๆให้ดูนะ วันนี้ไม่มีสาวๆให้ดูเอาเจ้านายมา
ก็ ครับ
อ่าวันนี้
ก็สวัสดีครับผมแจ็คนะครับผมก็มากับน้องๆนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเรื่องรถ Lexus เอ็น เอ็กซ์ สามร้อย เอช ให้ท่านผู้ชมได้ได้ได้ดูกันว่าสมรรถนะของรถหรือว่าตัวรถเองเนี่ยมีอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรน่าใช้บ้างนะครับผมแล้วดียังไงใช่ไหม
ใช่
ครับ
ก็เอาจริงๆมันเป็นรถ เอส ยู วี ที่ขับดีมากเลยนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ขับดีมากจริง
คือต้องบอกก่อนว่า Lexus เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเน้นในเรื่องของความเงียบในห้องโดยสารงานประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโซลต่างๆจะให้แบบ
ๆครับ
จะให้ความรู้สึกดูหรูหน่อยนะอย่างคอนโซลเนี่ยก็เป็นคอนโซลหนังนะเบียร์ใช่ไหม
อืม ครับ เป็นหนังเย็บมือวะพี่แจ็ค
เป็นหนังเย็บมือไหมเดี๋ยวต้องโทรไปถามที่โรงงานก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันก็ก็ก็มันก็
<laughs>
luxury นะมันก็คือมันจะหรูๆหน่อยแล้วก็อย่างอย่างอย่างดูแบบแผงประตูเงี้ยก็เป็นลายไม้นี่คนก็จะสงสัยกันอีกว่าเฮ้ยแล้ว
ครับ ครับ อืม
Lexus เนี่ยมันมันคือเอ้ยมันก็คือโตโยต้านี่หว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจริงๆต้องบอกก่อนว่า Lexus เนี่ยมันเป็นอีกเกรดหนึ่งจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นมันเป็นอีกเกรดหนึ่งซึ่งเป็นก็เป็น
ครับ มันเป็นอีกเกรดหนึ่งปะ อ่า
Lexus เนี่ยเขาก็ขายทั่วโลกนะครับ
ครับ
เขาก็จะยกระดับเรื่องของความหรูหราอุปกรณ์ที่ใช้ในรถไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ภายในโช้คอัพช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะเน้นให้มันมีคุณภาพที่ดีกว่ารถโตโยต้านะครับผม
ครับ อืม
นะ
แล้วจุดดีจุดเด่นนะพี่แจ็คสำหรับรุ่นเนี้ยรุ่นนี้เรา มันคือ เอ็น เอ็กซ์ สามร้อย
อ่าเอาอย่างรุ่นนี้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นคันนี้เลยที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่น
ครับ
เอ็น เอ็กซ์ สามร้อย เอช ชื่อว่าชื่อรุ่นย่อยเขานะคือ Grand Luxury
เออ ครับ
Grand Luxury ของรุ่นเนี่ยจุดเด่นของของตัวนี้ก็คือเขาจะเพิ่มไฟหน้ามาเป็นไฟหน้าสามดวงคือคือรุ่นนี้จะมีรุ่นรุ่นรุ่นย่อยเนี่ยจะมี
ครับ
Luxury Grand Luxury
ครับ
Premium แล้วก็ F Sport นะตรงนี้ก็จะเป็นคันนี้ก็จะเป็นตัวกลางนะครับเป็นตัว
อืม ครับ
Grand Luxury แล้วก็คือเรื่องเอ่ออุปกรณ์ความปลอดภัยเช่นไฟหน้าที่เป็นไฟหน้า Triple I สามดวงแล้ว
ครับ
นะครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของตัวเมาส์ตรงกลางที่เอาไว้เลื่อนเปลี่ยนเอ่อการใช้งานของตัวเครื่องเสียงต่างๆเบาะร้อนเบาะเย็นนะครับแอร์สองโซนซ้ายขวานะครับ
ครับ เออรุ่นนี้มีเบาะร้อนเย็นด้วย
นี่ฮะเบาะเย็นนี่ผมเปิดให้ผมเปิดให้เบียร์ด้วยนะจะได้เย็นไปด้วย
ถึงว่าทำไมอุ่นตูดเลย
<laughs> นี่เปิดเย็นให้นี่เปิดเย็นให้อยู่นะครับนะฮะก็จริงๆคือ
อ๋อ
รุ่นนี้จริงๆออกห้างเนี่ยเกือบสามล้านเลย
สามล้าน
เกือบสามล้าน ใช่มันก็มีรุ่นย่อย มันก็จะมีรุ่นเริ่มต้นตั้งแต่สองล้านกว่าบาทสามล้านกว่าบาทขึ้นมาอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ
แต่วันนี้เนี่ยเรานั่งอยู่ใน เอ็น เอ็กซ์ สามร้อย เอช คันนี้เนี่ย
ครับ
รถปีสิบห้า ให้ถ่ายเบียร์คันนี้เราตั้งขายเท่าไหร่ เพราะว่าคันนี้คันนี้เราเราเรายังไม่ได้ลงขายเลยนะ
อ๋อเออใช่คันนี้เพิ่งเข้า
ใช่ คันนี้เพิ่งเข้า ให้เบียร์ถ่ายว่าเราตั้งขายเท่าไหร่ คันนี้วิ่งแสนห้า
วิ่งแสนห้าหมื่นกิโล
รถเปลี่ยนเอ่อรถเข้าศูนย์โตโยต้าตลอด เข้าศูนย์เล็กซัสตลอดนะครับ
ครับ
แล้วก็มีเข้าศูนย์โตโยต้าด้วย อ๋อ อีกอย่างข้อดีของ Lexus เนี่ยคือจะบอกว่า เอ่อ ลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่ใช้งานต่างจังหวัดนะ แล้วกลัวว่าเฮ้ยไม่มีศูนย์
ครับ
Lexus อยู่ที่นั่นอะไรเงี้ย
ครับ
จริงๆต้องบอกว่า Lexus เนี่ยเขามีเขามีศูนย์ย่อยอยู่ตามศูนย์โตโยต้าด้วยนะจริงๆต้องลองเช็คดูว่ามีแบบจังหวัดไหนบ้าง
ครับ อย่างอืม
แต่จริงๆ ถ้าเกิดสมมุติว่าลูกค้าไม่สะดวกก็เอาเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลย เพราะว่าพื้นฐานเครื่องยนต์หรือการ service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคือดูแลง่ายมากไม่มีอะไรจุกจิกเลยนะครับดูแลง่ายมาก
ครับ อืม
ไม่มีอะไรจุกจิกเลยนะครับ
อืม อย่างนี้มันมันนับเป็น grey market ไหมพี่แจ๊คหรือว่าเป็นรถศูนย์ในบ้านเราทั่วไป
คันนี้เป็นรถศูนย์เลย คันนี้เป็นรถศูนย์เลย
อืม
คันนี้เอ่อ Lexus Thailand เลยนะครับ คันนี้ Lexus Thailand เลย
อืม ถ้าให้เดาราคาที่เราตั้งขาย
อ่า
อย่างเราเราตั้งไม่แพงอยู่แล้ว ผมว่าล้านหน่อยอะ
อ่า คันนี้เนี่ยเราตั้งอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
โอ้โห คือลดไปเกือบสองล้าน
เออ ลองคิดดูนะ ว่าคุ้มแค่ไหน รถคันนี้เนี่ย ด้วยด้วยด้วย ช่วงล่างที่นุ่มนวล
ครับ
การขับขี่ที่ดีระดับนี้ ล้านต้นๆ คุณได้คุณได้รุ่นใหญ่แบบ เอ็น เอ็กซ์ สามร้อย เอช ไปขับแล้วอะ่ะ
อืมสามร้อยเฮดนี่คือ
เออ
hybrid
เป็น hybrid ครับผม คือทุก
แล้วมันมีตัวธรรมดาไหมแจ็ค
ไม่มีครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็น
เป็นไฮบริดอย่างเดียว
hybrid ใช่ครับนอกจากเป็น
อืม
generation อื่นก็จะมีเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ธรรมดานะครับ
อืม
เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ แล้วอย่างสเปครถพวกเนี้ยมัน อันนี้คืออยากรู้ส่วนตัว
ครับ
มันมันมีเหมือนแบบเพิ่ม option อะไรอย่างงี้เหมือนเหมือนพวกพอร์ตอย่างงี้ไหมที่แบบเราเพิ่ม add นู่น add นี่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
เล็กซัสเพิ่มไม่ได้ Lexus เขาก็จะถ้าถ้าเป็นรถของศูนย์
คือมาคือมาแบบ look นี้เลย
ก็จะมาแบบนี้เลยเออเป็นถ้าเป็น
อืม
luxury เริ่มต้นไฟหน้าดวงเดียว
ครับ
เออถ้าเป็น Grand Luxury ก็จะเป็นไฟหน้าสามดวง แล้วก็อุปกรณ์ย่อยๆ
ครับ
เพิ่มเติมเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อ
ครับ
เนมเนมเนมมีอะไรถามพี่แจ็คไหม
แต่ยัง
กำลังจะถามเลยว่ามันต้อง add พวก option ไหมพี่เบียร์ถามมาก่อนเมื่อกี้
อ๋อ
แล้วก็ถามแล้วเหมือนรถพวกรถยุโรปไหมที่เวลาเรา
อ๋อ
เอออันนี้คืออยากรู้เพราะว่าเหมือนเหมือนที่พี่แจ็คบอกอะมันมันเป็นอีกเกรดหนึ่งจากโต
ซื้อเราต้อง add option ใช่
อ่า
โยต้า
อืม
แต่แต่ต้องก็เล็กซัสเนี่ยเขาก็นำเข้ามาขายเนี่ยเขาก็จะมีรุ่นย่อยของเขาเข้ามาให้เสร็จเลยว่าตัวตัวไหนเป็นฟังก์ชันไหนได้ฟังก์ชันอะไรอะไรเงี้ยครับผมเอ่อ
ครับ อ๋อ
luxury ได้อะไร Grand Luxury ได้อะไรพรีเมียมได้อะไร
ครับ
M Sport ได้อะไรอะไรเงี้ยแต่ละรุ่นการใช้งานก็เขาเรียกว่าอะไรอุปกรณ์การใช้งานตัวรถก็แตกต่างกันออกไป
อืม อ่า
นะเบียร์ครับผมแต่จุดเด่นของเขาเลยจริงๆเนี่ยเนี่ยอย่างอย่างเรานั่งอยู่ในรถเนี่ยสังเกตดูดีๆนุ่มมาก
นุ่มมากนะ นุ่มมากจริงๆ คือแบบเด้งเนินเด้งอะไรคือแบบตัวแทบจะไม่โยกเลยอะ
เออ นุ่มมากหนึ่งสองเนี่ย หนังที่ที่เรานั่งเนี่ย ให้เขาเรียกว่าอะไรอะ
ครับ
เบาะที่เรานั่งเนี่ยค่อนข้างนุ่ม ค่อนข้างนุ่มนวลเลย
ใช่นุ่มนุ่มนุ่มจริง
นุ่มเลย นุ่มเลยมันรู้สึกว่าเหมือนเรานั่งโซฟาดีๆอยู่อะไรเงี้ยเบียร์นึกนึกว่า
โซฟาแถวไหนพี่
เออ <laughs> ไปทางนี้ตลอดเลย ไปทางนี้ตลอดจริง
โซฟามันเป็นรูปเป็นไง เป็นแบบตรงอย่างนี้หรือว่าหรือว่าเป็นตัว
ๆน่าจะเป็นตัว L
L
เป็นตัว L มีโต๊ะ
หรือเป็นตัว U
เป็นตัว U เป็นตัว U ก็มี แล้วก็จะมีโต๊ะนั่งตรงกลาง นี่พูดถึง นี่พูดถึงอะไรกันอยู่เนี่ย
มันเริ่มคุ้นละ พี่พี่เริ่มดันไปอีกอีกนิดนึง
เบาะสีแดงอะไรอย่างเงี้ยนะ
อีกนิดนึงก็อ่าโหยตรงรุ่น
เอาเบาะสีแดงนะ มีไฟวิบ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 นิดนึงใช่ไหม
อ่าครับครับ แล้วก็จะมี
พูดมาไม่เคยไปใช่ไหมพี่แจ็คไม่เคย
แล้ว
ไม่
ไปใช่ไหม
ก็จะมีมา
ไม่เคยเลยดูจากอินเทอร์เน็ตเฉย
แล้วก็จะมีมาให้เลือกข้างหน้า
ๆหมายถึงว่ารถเหรอ
เพลงเพลงเพลงใช่มันบางทีมันเป็นห้องคาราโอเกะไง
อ๋อ อ๋อ
สาบานสิ
เออมันจะสาบานสาบาน
สาบานสิ
สาบานก็ตายฟรีเลยไอ้เหี้ย
เราล้อเล่นนะ ไม่ไม่รู้จักจริงๆคืออะไรไม่เข้าใจ
อ่าใช่อันนี้ เราดู YouTube
เราดู YouTube มาเราดู YouTube มา
เออเราดู YouTube มาใช่
นะ ก็กลับมาเรื่องรถเนี่ย ก็คือจะบอกว่า Lexus เนี่ย ดูดิ ห้องโดยสารเงียบกริบ
ใช่ แล้วกว้างมากเลยนะ
กว้าง
ข้างหลังนั่งสบายไหมเนี่ย
สบายพี่
เออ
ที่แบบมันดูมันดูกว้างดูแบบ
หัวไม่ชนเพดานด้วย
นี่ขนาดเนี่ยมันนั่งตรงกลางนะ
แล้ว
ใช่
ซึ่ง
เออ
เพราะ
แบบมันจะเป็นมันจะเป็นนูนขึ้นมา
โอ้แล้วข้อดีอีก
เพราะปกเพราะปกติ
ก็คือยัง
อย่างหนึ่ง
อะที่เวลานั่งคันอื่นอะหัวชนเพดาน
ยังไม่ชนอ่ะ อืม
แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Lexus ที่ผมชอบมากเลยทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น เอ็น เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ นะ
ครับ
ผมชอบมากคือนั่งเบาะหลังเว้ย เบาะหลังสามารถปรับเอนได้ค่อนข้างเยอะ เนี่ยเนมลองดูดิ
อุ้ย
อ๋อมันมันมีเบาะไฟฟ้าปรับเอนได้ด้วย
อุ้ยปรับได้ด้วย
เออเบาะ
เหรอ
อุ้ย
ไม่ อันนี้มันเบาะปรับมือ แต่ว่า
เอ้าเพิ่งรู้เนี่ย
คือโดยปกติอะเบาะด้านหลังเนี่ย ส่วนใหญ่จะนั่ง
จะปรับไม่ได้
เฮ้ยปรับได้
จะจะหลังตรงหน่อย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
แต่อันเนี้ย เอ็นเอ็กซ์ เนี่ย คือด้านหลังเนี่ย
ปรับให้นั่งสบายได้
จะนั่งสบายหน่อย คือคนนั่งหลังรู้สึกว่าเออแบบหลังมันเอนได้ปกติเรานั่งหลังต้องต้องนั่งหลังแบบ
อืม ครับ ก็แบบตรงๆตึงๆอ่ะ
หลังตรงๆเออ
ใช่ใช่ใช่
อืม
สมมุติลองคิดดูเด็กมึงกรุงเทพเชียงใหม่อ่ะเบียร์
โอ้โห
โอ้โห กรุงเทพเชียงใหม่ก็คือไม่ใช่ว่านั่งไม่ได้ นั่งได้ถ้าเป็นถ้าเป็นรถทั่วไปแต่เอาคนนั่งหลังก็อาจจะไม่สบาย
ครับ
ก็อาจจะลงมาเมื่อยหน่อย
ครับ
แต่ถ้าเป็น เอ็น เอ็กซ์ นะโหผมบอกเลยคุณนั่งสบาย
สบาย
แล้วที่เก็บของด้านหลังเนี่ย เดี๋ยวค่อยให้เบียร์ไปถ่ายดู ที่เก็บสัมภาระเก็บได้เยอะมาก
พับเบาะได้
พับเบาะได้อีกนะ สมมุติว่าคุณแบบคือผมปั่นจักรยานเนี่ยถ้าแบบคุณเป็นคนปั่นจักรยาน หรือคุณมีคนแบบ หรือคุณเป็นคนแบบสัมภาระเยอะๆไปเที่ยวต่างจังหวัดอ่ะโห
ครับ
คุณไปเอ็นเอ็กซ์
สบาย
คุณสบายหายห่วงที่สำคัญประหยัดน้ำมัน และถึงสิ่งที่ลูกค้า ผมว่าลูกค้าต้องอยากรู้แน่นอนว่า แล้ว Lexus ดูแลแพงไหม
อ่า ใช่อยากรู้แน่นอน
service แพงหรือเปล่าอยากรู้แน่นอน
การ maintenance ต่าง
คือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่า Lexus เองเนี่ย ดูแลไม่แพงเลยนะ
ๆ ครับ
แล้วก็ใครก็ตามที่แบบอยากใช้รถแล้วเอ้ยแบบปกติไม่ชอบไม่ค่อยชอบเข้าศูนย์ เข้าอู่นอกถนัดอู่นอกมากกว่าถูกกว่าอะไรเงี้ย
ครับ
Lexus เนี่ยอู่นอกสามารถดูแลได้เยอะมาก หมายถึงว่ามีที่ที่ดูแลเยอะมาก เพราะรถเองอ่ะ
ครับ
มันเป็นรถ ที่ standard คือไม่จุกจิก
ครับ
นะฮะ ฉะนั้นต้องบอกกับท่านผู้ชมทุกคนเลยว่าถ้าเรามองหา Lexus อยู่นะครับผมมาซื้อได้เลยนะแล้วก็ผมบอกเลยว่าไม่จุกจิกแล้วรับรองว่าคุณจะได้ประสบการณ์การขับรถอีกแบบหนึ่งอะ
อืม ครับ ครับ
ไปเลยนะ ปกติถ้าเราเคยใช้เบนซ์เคยใช้ บี เอ็ม เออ บี เอ็ม ก็อาจจะเร่งสนุกขับสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
เออเบนซ์ก็จะดูหรูๆหน่อย แต่ไอ้พวก Lexus เนี่ยต้องบอกว่ามันจะมันจะได้ look ที่ขับสบายนะ
ครับ
มันจะได้ look ขับสบาย
อุ้ยแต่สบายจริงสบายเลยอะ
นุ่มนวลพวงมาลงพวงมาลัยเวลาเลี้ยวมันดูเขาเรียกว่าอะไรมันนุ่มนวลอะครับนะ
ครับ
มันดูนุ่มนวลช่วงล่างนุ่ม ภายในเก็บเสียงดีนะครับ
ครับ
ประมาณนี้ถ้าใครอยากรู้นะ มาลองตัวจริงได้เลยที่ที่ร้านเราเลยเลยนะครับ
อ่ะเข้ามาลอง ใช่
ที่แมทคากาญจนาภิเษก
ใช่เนี่ยเหมือนที่ผมพูดทุกคลิปเลยนะ ว่าเจ้านายผมไม่ห่วงรถเลย
ครับ
คือจะซื้อรถกับเราอยากให้เข้ามาลองก่อน เอาให้ชอบก่อน
ครับ คือถ้าถ้าตั้งใจมาซื้อแล้ว
ครับ
ถ้าตั้งใจมาดูแล้ว อยากจะได้คันนี้จริง ๆ ก็มาลองได้เลยนะครับ
ใช่
นะฮะอยากให้ลองแล้วรถทุกคันของเราเนี่ย
เข้ามาลอง
เราคัดสภาพมาอย่างดี
ครับ
อย่างคันนี้เนี่ยวิ่งแสนห้าก็จริง แต่ว่าเข้าศูนย์ตลอดนะครับ คันนี้เข้าศูนย์ตลอดแล้วที่สำคัญคือรถเราไม่มีกรอไม้แน่นอนนะครับ
อ่า
อย่างคันนี้วิ่งแสนห้าเราก็ขายที่แสนห้านะครับผม
ครับ
มันก็มันก็เขาเรียกว่าอะไรอะเราก็ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา
ครับ ใช่
ที่สำคัญรถเราไม่มีชนแน่นอนครับผมนะ
แต่จริงๆผมไอ้เรื่องนี้ผมก็พูดทุกคลิปนะว่า
ครับ
รถไม่เยอะอะอย่ากลัว
อ่า
ถ้าสภาพสวยแล้วเข้าศูนย์ตลอด
เอางี้ดีกว่าเบียร์
อันนี้คือตอบโจทย์กว่า
แสนห้าเอาจริงก็คือคือก็ต้องยอมรับก่อนว่าวิ่งเยอะ
คือรถใช้งานอ่ะ
วิ่งเยอะแต่ก็เป็นรถใช้งานทั่วไปก็ตกปีละนี่รถมันประมาณห้าหกปี
ครับ ครับ ครับ
หกปีก็ตกปีสองสามหมื่นสามหมื่น
ก็ตกปีละสองหมื่น อ่าประมาณนี้
สองหมื่นกว่าสองหมื่นกว่ากิโล
ครับ
ผมว่าผมว่าผมว่ามันมันไม่ได้เยอะเกินไปนะครับมันก็
มันก็ basic นะ
basic มันก็ basic
กับกับรถที่ใช้งานทุกวันอ่ะ
นะครับ แล้วก็ service ที่ศูนย์โตโยต้าตลอดคันนี้ก็สบายใจได้
ครับ
ถ้าใครสนใจดูก็อย่าลืมมาดูคันนี้
อ่า
หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเท่านั้น รีบมานะ
ครับ
ผมว่าคันนี้น่าจะไปไว
ไว้แน่ เพราะว่ายังไม่ลงรูปด้วย
เออ
และ เอ็น เอ็กซ์ เวลาเข้าเต็นท์เรามาแต่ละทีอะคือแป๊บเดียวอะ
ใช่
แป๊บเดียวคนเข้ามาดูแล้ว
เป็นรถเล็ก
แล้วก็จบ แล้วค่อนข้างจะจบตลอด
รถ รถเล็กซัสต้องบอกมันก็มีกลุ่มลูกค้าที่
เอาจริงๆ ถ้าได้ลองอะ
อยากได้ฮะ
ถ้าได้ลองผมว่าจบ
ใช่
ถ้าได้ลอง เอาจริงๆนะ ได้ลองคือละน้อยคนมากนะที่แบบ เฮ้ยไม่เอาอะตัดสินใจก่อน
อืม ขับ
เขาได้ลองแล้วมันขับสบายมากอะ
ขับสบายอ่ะ ดูดิ นี่นั่งสบายมากเลย
เนี่ยแบบเด้งเนินเด้งอะไรแบบ มันนุ่มไปหมดเลยอะ
เวลาจะซื้อรถนะ ผมผมมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งหมายถึงส่วนตัวผมเองนะ ผมจะคิดว่าเฮ้ย ถ้าเกิดแบบเราต้องแบบขับในเมือง
ครับ
แล้วเราต้องขับไปต่างจังหวัดไกลๆ รถคันนี้ตอบโจทย์เราไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมเวลาผมจะซื้อรถนะ
อ่า ครับ
อย่างสมมุติเวลาที่บ้านเลือกซื้อรถเนี่ยผมก็จะคิดแต่เรื่องเนี้ยเฮ้ยแล้วแบบมันคันใหญ่เกินไปไหมแล้วขับขี่สบายหรือเปล่า
ครับ
นุ่มไหม
ครับ
ขับทางไกลเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่คันเนี้ยผมให้นะ ครบหมดเลย คือถ้าเกิดจะขับในเมืองหาที่จงหาที่จอดรถก็ไม่ได้ใหญ่เกินไป
อ่า ใช่
นะ แล้วอุปกรณ์เขาเรียกว่าอะไรอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเนี่ยเอ่อ keyless ก็ดี push start ก็ดีไม่ต้องมานั่งหยิบล้วงกุญจงกุญแจอะไรเงี้ย
ครับ
คันนี้มีหมดเบาะไฟฟ้า
ใช่ ครบหมด
เบาะร้อนเบาะเย็น เบาะหนังเอ่อโฮเบรกนะครับ
ครับ
ปรับโหมดการขับขี่เป็นโหมดสปอร์ตได้อะไรเงี้ยนะครับ หรือเราอยากจะประหยัดปรับเป็นโหมด
ครับ
eco ก็ได้ คือครบคันในคันเดียว
อ่าจบ
ครบคันในคันเดียว
จบในคันเดียว
จบในคันเดียว
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆมาขับ หรือจะเป็นผู้ชายไซส์ใหญ่ๆอย่างผมมาใช้อย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็เชื่อว่ามันมันใช้ได้หมดนะครับ
ใช่เพราะรถมันไม่ได้ใหญ่เหมือนที่พี่แจ็คบอก
อืม
รถมันไม่ได้ใหญ่มากเหมือนแบบ มันไม่ได้แบบเป็นทรงแบบ จี แอล อี ใหญ่ๆแบบนั้นเลย
อ่า
คาเยนใหญ่ๆอย่างนั้นมันคือมันก็ไม่ได้ขับยากลำบากอะไรขนาดนั้นนะ
ครับ แล้ว
ใช่มันรถไซส์แบบทั่วไปอ่ะ
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งซื้อรถกับทางร้านเราเนี่ย
ครับ
ลูกค้ามีปัญหาอะไรนะ โทรมาได้เลย โทรมาปรึกษาเราได้ตลอดนะครับผมไม่ว่าจะออก
ใช่ ใช่ เราพร้อมให้คำแนะนำ
ใช่ ไม่ว่าจะออกรถไปนานเท่าไหร่แล้วนะ มีปัญหาตรงโน้นตรงนี้
ครับ
รถพี่มีปัญหาอย่างนี้ เราโทรมาได้เลยผม
ครับ
พวกพวกเราทุกคนเลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลย
ใช่ยินดีมาก
ยินดีต่อให้ไม่ได้ซื้อรถกับเราในทุกวันนี้เนี่ย เชื่อไหมว่ามีคนโทรมาจาก YouTube บอกคุณแจ็ครถเมื่อวานนี้เพิ่งมีคนโทรมาบอกว่า
ๆ ครับ
ผมดูเคแมนอยู่ผมเห็นคลิปคุณแจ็คผมไปลองรถคันหนึงมาเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ปกติไหมครับเนี่ยผมก็ผมก็ให้คำปรึกษาไปอย่างดีเลย
อืม คือโทรมาขอคำปรึกษา
เออโทรมาขอความปรึกษาฉะนั้นผมยืนยันเลยนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเราก็ดีหรือคุณกำลังสนใจรถคันไหนอยู่ก็ดีนะ โทรมาปรึกษาผมได้เลย หรือโทรมาปรึกษาน้องๆทุกคนได้เลยนะครับผม
ครับ หรือว่าถ้าคันไหนที่ลูกค้าถามเนี่ยแล้วเรามีอ่ะก็ก็เข้ามาดูตัวจริงก่อน
อ่า มาดูมาลองขับได้นะครับ
อ่าแบบนี้ดีกว่า ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเราสอนกันอะเราสอนกันทั้งหมดแหละ ว่าเอ้ย
อืม
option ต่างๆ ใช้ยังไง การดูแลควรจะต้องไปที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยพี่แจ็คให้คำแนะนำหมด
ครับ
แบบนี้ดีกว่า
นะ
อ่า แล้วถ้าจะมาดูคันนี้เต็นท์เราอยู่ตรงไหน
อยู่ที่กาญจนานะครับผมมุ่งหน้าไปเดอะมอลล์บางแคนะครับอยู่ซ้ายมือเยื้องๆกันกับพาซิโอนะครับผม
อ่า ครับ ตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้
ถ้า ถ้าใครมาไม่ถูกนะครับผมเข้า Google Map นะครับผมแล้ว search เลยนะครับ Match Car นะครับ
แม่คา
M A T C H C A R Car มี S ข้างหลังนะครับผมอยู่ที่กาญจนาภิเษกกดมาได้เลยนะครับผมมาง่ายมาก
ครับ อ่า แล้วเข้ามาลองคันนี้ดูถ้าใครสนใจ เอ็น เอ็กซ์ สามร้อย ตัวนี้
ใช่ครับ
อ่า
ก่อนจะลากันไป ผมอยากจะถามจริงๆทำไมทุกคลิปมีผู้หญิงมา พอวันนี้ผมมาไม่มีผู้หญิงแล้ว
ก็เดี๋ยวพี่มีปัญหาไง
<laughs> จะมีปัญหากับใคร
ผมก็กลัวพี่จะมีปัญหา แล้วมันก็จะกระทบถึงพวกผมด้วย เรื่องของเรื่องอะ
นั่งกันสามคนแหมปกติเนมพูดเก่งพูดเก่งแหมวันนี้ไม่พูดเลยเลย เออนั่งหัวเราะคึกคักคึกคักอยู่นั่น
เออ ผมกลัวมันจะเป็นประเด็นแล้วทีนี้มันก็เดือดร้อนกับการงานผมอีก ทีนี้เหนื่อยอีก ตอนนี้เหนื่อยกว่าการทำงานคือการหางานนะบอกเลย
นะก็โอเคนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามออกคลิปให้บ่อยๆนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆให้กำลังใจเป็นการกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับ
คอมเมนต์ติชมกันมาได้เลยนะครับผมไม่ดีตรงไหนบอกกันได้นะ
ครับ
จะได้แก้ไขนะครับผมก็
ครับ ก็วันนี้ต้องลาไปก่อน
นะครับ ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคัรับผม
ครับสวัสดีคร บ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
On my body, I'm an icon, man. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.